สิ่งมหัศจรรย์ของโลก คุณครูให้นักเรียนส่งลิสต์รายการว่าอะไรที่ทุกคนคิดว่าคือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในปัจจุบันนี้ ถึงแม้จะไม่มีคำตอบที่เป็นเอกฉันท์แต่ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง พีระมิดแห่งอียิปต์ สอง ทัชมาฮาล สาม แกรนด์แคนยอน สี่ คลองปานามา ห้า ตึกเอ็มไพร์สเตท หก มหาวิหารเซนต์ปีเตอร์ เจ็ด กำแพงเมืองจีน ขณะที่กำลังรวบรวมโหวตอยู่ คุณครูก็สังเกตเห็นนักเรียนคนหนึ่ง ยังไม่ตอบเสร็จสักที คุณครูจึงถามว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับรายชื่อที่ให้ทำ เด็กนักเรียนคนนั้นตอบว่ามีนิดหน่อยครับ ผมตัดสินใจไม่ถูก เพราะมีมากมายเหลือเกิน เหรอจ๊ะ งั้นหนูลองบอกพวกเราหน่อยสิว่าหนูรวบรวมอะไรได้บ้าง เผื่อพวกเราจะช่วยได้ เด็กชายตอบ ผมคิดว่าสิ่งมหัศจรรย์เจ็ดอย่างของโลกคือ หนึ่ง การมองเห็น สอง การได้ยิน สาม การสัมผัส สี่ การรู้รส ห้า การรู้สึก หก การหัวเราะ และ เจ็ด รัก ทั่วทั้งห้องเงียบสงัด ขนาดว่าสามารถได้ยินแม้แต่เสียงเข็มตกสัมผัสพื้น สิ่งมหัศจรรย์ที่สุดที่เรามองข้ามไปนั้น คือสิ่งที่เรียบง่ายและธรรมดามาก และเพื่อเป็นการเตือนความทรงจำแบบสุภาพ จึงอาจกล่าวได้ว่า สิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของคนเรานั้น ไม่สามารถสร้างขึ้นด้วยมือและซื้อได้โดยมนุษย์
ผิด ตรงไหนถ้าใจ ต้องการผิดที่ไม่ทำตามสังคมรอบข้างนะหรือ ถามสักคำมองกันตรงไหนวัดคนวัดด้วยอะไร แค่เพียงร่างกายภายนอกใช่ไหม เติบโตมายังไม่ต้องการอยากจะเป็นอย่างนั้น ไม่อยากจะเป็นอย่างนี้ เรื่องของใจไม่มีเหตุผลอาจดูเหมือนสับสนตัวเองกี่คนกี่ใจจะยอมรับเธอ